แม่บิ๊กเอ็มเครียดลูกชายถูกช่องเจ็ดยุติสัญญาคาดมีคนวางหมากไว้ ทำเอาแฟนๆของพระเอกวิกหมอชิตอย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์บุตรพรหมตกอกตกใจแบบสุดๆหลังต้นสังกัดร่อนจดหมาย ยยุติสัญญาการเป็นดารานักแสดงในสังกัดซึ่งหลายคนคาดว่าสาเหตุการลงดาบครั้งนี้น่าจะมาจากข่าวพัวพันกรณีถอ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทิพย์ที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ ล่าสุดคุณแม่ของบิ๊กเอ็มเปิดใจกับทีมข่าวนายเอ็นเตอร์เทนว่า แม่เชื่อว่าลูกชายน่าจะเครียดกับการถูกยุติสัญญาฟ้าผ่าจากทางช่องเจ็ดแต่ส่วนตัวก็ยังไม่ได้พูดคุยรายละเอียดอะไรกับลูกชายเพราะเพิ่งได้ทราบเรื่องราวจากข่าวที่มีนักข่าวโทรศัพท์มาสอบถามบิ๊กเอ็ม ยังไม่ได้มาเล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟังเพราะเขาน่าจะกลัวคุณแม่คิดมากแต่ยืนยันจะให้ลูกชายดำเนินการแก้ไขเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจน เพราะคาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีคนวางหมากเอาไว้